สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอที่ดินวิวดอยนะคะ แปลงนี้ สี่ ไร่ สาม งาน เก้าสิบเก้า ตารางวานะคะ ราคายกแปลง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ เป็นที่ดินนสสามก อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวค่ะ เป็นที่ดินวิวดอยแบบเป็นเนินสโลปนะคะ บรรยากาศดีเป็นธรรมชาติค่ะ ไว้นอนชมวิวนะคะ ไว้เคาน์ดาวน์นะคะ วิวสวยอากาศเย็นสบายค่ะ บนพื้นที่นะคะได้ปลูกผลไม้ไว้หลากหลายชนิดเลยนะคะ มีผักหวานป่าด้วยค่ะ มีมะม่วง ลำไย กล้วย มีบ้านพักหนึ่งหลัง มีน้ำประปาภูเขา มีไฟฟ้า หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ ห่างจากถนนเลียบคลองชลประทานเส้นเลี่ยงเมืองหางดงสันป่าตอง หก กิโลเมตร แปลงนี้อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยสันติสัมมโนนะคะ ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดงค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ หรือว่าจะเป็นพิกัดสวนผักหวานป่าดอยล้อมนะคะ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ นสสามก สนใจทักคุยโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป เพื่อสอบถามรายละเอียดหรือว่าเกี่ยวกับการยื่นกู้ต่างๆนะคะ ลองคุยกับผู้ขายโดยตรงค่ะ ท่านจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนกว่านี้ เพราะ JK โน เองก็เพียงนำเสนอเบื้องต้นให้ท่านได้รับชมกันเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ